ไม่เอาลากจิ้ม
ได้สักเลขยัง
เอาขึ้นเอาออกมือนี่
เอาออกแล้วก็จิ้ม
ได้สักเลขยัง
อ่า
อ่ะอุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ย
อ่ะเอาเลขไหนเอาเลขตรงไหน
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวแคปไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาแคปไว้ก่อนอ่ะวันนี้เอาทีหนึ่งอ่ะแคปไว้
อันนี้ก็คือ งวดนี้
สั่นแล้วค่ะตอนนี้
งวดนี้
อ่ะ แคปมาจิ้ม
เออ
เออ
ร้าน
ตรงนี้ตรงนั้นหนึ่ง
อ่ะไปลูก
อ่ะมาหนึ่งสองสาม
เอาไม่ ไม่
หนึ่ง
ดูอีฟจะชี้ให้ดูเลขอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อยู่แค่ตรงนี้
อ่ะจิ้ม
เลขหนึ่งลูก
อะไรเท่าไหร่
ทำไมเธอตกใจอ่ะ
อะไร
ตัวเลขคือตอง
เปิดตัวแล้วเปิดใจไปกับโมเน่หรอ
เอาไปตองตองกล้าหรือเปล่านี่โลกโรงงาน
ทุกคน
เอาทำราคา ให้
ขอสัก2,000 บ้านได้ไหม
2,000 บ้านได้ป่ะ
ไป
อ่ะได้ป่ะ2,000 บ้านได้ป่ะล่ะ
อ่ะไป
2,000 บ้านผมบอกหลังบ้านก่อนนะ
ตาหลุดมาก
มา ใครอยากได้ราคานี้
โอเค
พร้อม
เอาสี่ตัวหน้าหรือสี่ตัวหลังก็ได้
สี่ตัวหน้าหรือสี่ตัวหลังก็ได้อ่ะ
ให้เลือก
สามตัวนะคะสามตัว
หรือสองตัวท้ายก็ได้
สองตัวท้ายได้ เอาไหมอันนี้จะเป็นราคานี้นะคะ หั่นพิเศษให้โมเน่เลือกโปรให้
ขอเลือกพี่ๆให้หน่อยสิคะ
หนึ่ง
นี่ได้เดี๋ยวกินหนึ่งเด้อเลย
กี่เด้อดีคะกี่เด้อ
อันนี้
เด้อเลยลูก
ซับเหงื่อแป๊บนึงนะคะซับเหงื่อ
มาป้าราคามาป้า
น่ากดนะ
พี่ไหมเอาเครื่องแต่งตัวมาเลยไหมคะ
ราคานี้
เบิกของเล่นโมเน่ก่อนแป๊บนึง
ของเล่นโมเน่มาแล้ว
เบิกของเล่นโมเน่ก่อน
เท่ากัน
เบิกของเล่นโมเน่ก่อน
44 บาท
ตองเลย จริง
จึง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 กี่เด้อกี่เด้อ
ว้ายอะ พี่พี่จ๋า
พี่พี่จ๋า
มองกล้องพี่พี่จ๋า
พี่พี่จ๋า
เขาบอกกล้องบอกกล้อง
พี่พี่จ๋าอุไม่เอานะอีพูดอีเอาเลยนะ
โอ้โหมอง
ขอคนละหนึ่งเด้อ
เดี๋ยวโดนนะหนึ่งเด้อ
ราคานี้
ตอนนี้
หนูกดให้เองเมื่อกี้ค่ะ
หนูจะให้เองนะดีจ้ะ
เออ
สี่สี่
ดีดีดี
คนละหนึ่งเด้อ
หนึ่งเด้อ
ตอนนี้เอานี้ตอนนี้โมเน่กินทุกอะไร
โมเน่กินอะไรโมเน่
ไฮยายู
อ่ะพูดก่อนให้ยายู
วันเอาเดี๋ยว
ไฮยายู
โมเน่กินทุกอะไร
โมเน่ดู ดู เต้า
ทุกเช้าเออถูกต้อง
ถูกถือว่าถูกถือว่าถูกเก่งมากเก่งมาก
เออ
กินง่ายมาก
ไปค่ะ
กินได้อ้าว
ไปค่ะ
ทุกวันจ้าแอบไฮยายู เอาลูกแกะเขาจะไล่ไปรับแล้วนะเขาจะไปรับแล้วนะไฮยายู เอามาแล้วเร็วๆของมาใกล้มาแล้วใกล้มา มองกล้องมองกล้อง
นี่
มองกล้อง
น้องจ๋า
ไม่ต้อง
มองกล้อง
ทางนี้ทางนี้
นี่มอง อะไรนะ โมเน่กินทุกอะไร
นี่ดินดู วัน
เออหนึ่งเด้อได้แบบเด้อ
หนึ่งเด้อได้แบบเด้อดิบเด้อได้นะ
2,000เด้อ
ยังนั่งเด้อ
ได้ไปแล้วของเล่นเลย
เบิกของรางวัล
ของรางวัลค่ะมาเร็ว
เอาราคาต้องมาแล้วจังหวะนี้
ด้วยราคามาด้วย
ของรางวัลอุ้ยเดี๋ยวนะคะเขาติดต่อไป
เลย
ไอโมเน่กดนะราคาเนี้ยแก
มันน่าจะถูกอีกเพราะมีคูปองกลับ
ใช่ใช่มีคูปอง
ไปแล้ว
ค่ะ
แบรนด์เขาเปิดตัววันแรกงงไปเลย
เอาให้ไม่ทันตั้งตัวเลย
ฉ่ำเลยนะวันนี้ฉ่ำเลยนะเปิดตัวที่ไลฟ์คุณเมย์
ขนลุกเวอร์ขนลุก
แล้วทุกคนลุ้นมากทุกคนอะโมเน่จะกด
แขนลุกเลย
ทุกคนค่ะบอกก่อนนะว่าโบให้แค่ในไลฟ์คุณเมย์นะกับน้องโมเน่นะถ้าเกิดใครอยากได้รีบกดนะคะในไลฟ์นี้ได้เลย
มันเตรียมไม่ได้โมเน่กด
ใช่
มันเตรียมกันไม่ได้
แล้วพี่จะบอกว่าราคาเนี้ยพนักงานในบริษัทยังไม่ได้เลยค่ะ
นะคะให้แค่ไลฟ์นี้นะทุกคนค่ะ
มาแกะ
ได้แล้วแกะ
ราคาใกล้ละไล่ละ
เดี๋ยวก็ต้องปรับอยู่นะคะเดี๋ยวมาปรับ
ใส่ตะกร้าก่อนใส่ตะกร้าก่อนหนึ่งกล่องมี10 ซอง trademark เพียบราคาไม่ถูกนะ trademark เพียบงานผิวจะรู้กัน งานผิวตัวจริงจะรู้กันว่านี่คือแบบว่าสุดยอดอาหารผิวปกติไฮยาจะมารูปแบบสกินแคร์หรือทา กินไปเลยฟูเด้งอิ่ม
แกะไม่ออก
เออ
ขอบคุณค่ะ
ไปเลยค่ะไปดูแล้วลูก
อย่างนี้
แกะ
จ้าพี่ก่อนนะพี่บิ๊กให้เขาจะ
บิ๊กไม่ให้ถ้าไม่จ้า
เออใช่เพราะแม่สอนเราที่บ้านว่าตอนที่ สวยๆก่อนสวยๆตั้งใจยืนกับคุณใจตั้งใจยืน
จ้า
ขอบคุณคนนี้ได้ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณค่ะ
เออซื้อของเล่นให้หนูก็ต้องขอบคุณแม่ไม่ให้ เออ
ทานตอนท้องว่างได้ไหมคะ
ได้
นั่นแหละ
ว่างได้เลย
อยากให้ทานตอนท้องว่างค่ะเพราะว่าร่างกายดูดซึมได้ไวที่สุดแล้วดีที่สุดนะคะเห็นผลที่สุดเลยกินตอนท้องว่างนะคะ
ถ้าเกิดใครกลัวลืมอะค่ะตื่นมาแล้วซดได้เลย
จริง
ซัดได้เลย
ตื่นมาสดได้เลย
อีกแป๊บเดียวใส่ตะกร้าก่อนใส่ตะกร้าก่อนตอนนี้ราคาโมเน่เขาจิ้มเมื่อกี้มันเซอร์ไพรส์จริง
3 นาที
3 นาที3 นาที
เขาดาวเลย3 นาที
ใครที่แบบว่าแห้งเหือดจริงๆแล้วก็แบบว่าผิวแบบว่าพังจริงๆก็คือ
ใช่แล้วเดี๋ยวราคามาปุ๊บทุกคนกดนะทุกคนกดก่อนราคามาทุกคนกดก่อนเดี๋ยวค่อยถามสักคุณเดี๋ยวค่อยถามว่ามีอะไรช่วยอะไรยังไงนะคะพี่ๆนะไปกด
เปิดตัวเลยไฮยาแบบกิน
คือ
ตัวเดียวจบ
เจ้าของโรงงานอะอยากจะแบบให้อยากให้ซื้อไปลองจริง
เออ
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเป็นที่แรกจริงๆแล้วมันก็เขาเรียกว่าอะไรอะกินแล้วมันแบบอ่ะโอเคมาลูก
อ่ะนั่งนะนั่งนะอ่ะ
ค่ะคุณสวย
ผิวแพ้ง่ายทานได้ค่ะ พวกคนที่แบบผิวแบบ sensitive อะค่ะ ก็คือเหมือน skin barrier เราอะอ่อนแอใช่ไหมคะ ตัวนี้จะทำให้ผิวอะแข็งแรงขึ้นแล้วเราจะแพ้ยากขึ้นด้วยค่ะ
อ่ะมาเจ้าของโรงงานขอหน่อย
พร้อมทุกคนเตรียมตัว
พร้อมหรือยังคะ
เตรียมนิ้ว ดีกว่าทา100 เปอร์ถูกจริง
คือทาก็จำเป็นดูแลผิวภายนอก การกินก็คือจำเป็นบางทีมันการดูแลจากภายในสู่ภายนอกมันก็ได้ทั้งตัวนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พวกแบบผิวเราจะรู้สึกวันไหนที่เราได้อาหารผิวที่ดี เราจะรู้สึกว่ามันคือแบบว่าเติมเต็มเราจริง ๆอ่ะเดี๋ยวขอให้เจ้าของโรงงานขายแป๊บหนึ่งใครใส่ตะกร้าไว้ใส่ตะกร้าเลยกินทองว่าง
มานะ
ค่ะเดี๋ยวเล็กหนึ่ง
กำลังมาค่ะกำลังมา
พอโมเน่กดเมื่อกี้ไม่ได้เตรียม
โมเน่กดเองอ่ะลุ้นมากเหมือนกันว่าจะไม่ได้กด
หน้าสองคนแบบลุ้นมาก
อุ้ย
คือไม่อยากจะบอกนะคะว่าคือตัวเนี้ยค่ะ
มันต้อง444
อย่างที่เมื่อกี้โบพูดแบบว่าเรื่องตัวคอลลาเจนน่ะก็จะเป็นคอลลาเจนที่ไม่เหมือนคนอื่นเหมือนกัน คือมันจะเป็นโมเลกุลที่มีทั้งไฮยา มีทั้งแกะแล้วก็มีคอลลาเจนรวมตัวกัน ต้องบอกกันว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือตัวแกะซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่เลยที่อยู่ในคอลลาเจนซึ่งยังไม่มีเจ้าไหนที่แบบมีใส่ตัวแกะเข้ามา ถามว่าแกะช่วยอะไรก็คือจะช่วยในเรื่องของกระตุ้นการสร้างไฮยาแบบธรรมชาติ เพราะว่าตัวเขาเองก็เป็นการเหมือนกับเป็นโครงสร้างเดียวกับในผิวมนุษย์ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของ
มีแต่เรื่องผิวเน้นๆเลย
เติมเขาเรียกว่าเติมน้ำให้กับเซลล์ผิวโดยตรงเลย ก็คือกินเข้าไปปุ๊บสามารถเติมได้เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือช่วยในการรักษา
แค่กิน just drink สวยค่ะ
ใช่ฉีกดื่มได้เลย
just drink
ง่ายมาก
ราคา
ราคารออยู่
เออราคาตอนนี้โมเน่กดเมื่อกี้
ค่อยๆมาแล้วค่ะค่อยๆมาแล้วค่ะ
ราคาค่อยๆมาแล้ว
479แล้วตอนนี้479แล้ว
เตรียมซื้องวดแรกเลยวันนี้
โมเน่หรือเล่นอันนี้ไปก่อน
ถ้าใครอยากมีผิวเหมือนแบบดื่มน้ำ
มิกมาแกะตรงนี้เลยแม่ซ่อมตรงนี้
ไปได้เลย
กระบิ๊กมาตรงนี้
อมิกซ่อมตรงนี้อมิกซ่อมตรงนี้อมิกนั่งตรงกลาง
เมื่อกี้ มีคำถามที่น่าสนใจมาก มีอย.หรือยังคะ
โอ้ยเรียบร้อยค่ะ
เขาไปโรงงานเราไปขายไม่ได้แล้ว คือสินค้ามีอย.อยู่ TikTok ไม่ได้นะ
ใช่
ใช่ไม่ผ่าน
เออใช่มันจะอัพโหลดเดี๋ยวนี้ตะกร้าไม่ได้แล้วค่ะ
อยู่ TikTok ไม่ได้นะจ๊ะสินค้าไอ้นี่โม่
เรามียิ่งกว่าอย.เนาะเรามีอย. HACCP GMP GHP โรงงานผู้ผลิตก็มีมาตรฐาน Intertek ด้วยนะคะ
จริงๆ
มีไม่กี่เจ้าในไทย
ใครอยากมีเขาเรียกว่าผิวแบบเหมือนการดื่มน้ำวันละ2 ลิตร ผิวฟูผิวฉ่ำผิวเด้งนะคะ ตัวนี้กดไปเลย จริง ๆ เดือนนี้เป็นเดือนธันวาแล้วอยากจะให้แบบทุกคนแบบลองกดไปเป็นแบบของขวัญ
ของขวัญ
จริงๆ
ของฝากงานจับฉลากนะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว H นะคะ ขึ้นต้นด้วยฮอนกฮูกนะคะ จัดไปได้เลยนะคะ
เดือนนี้ต้องใช้ผิวหน้าเยอะใช่ไหม
เขาถามว่ากินร่วมกับวิตามินตัวอื่นได้ไหมคะ
ได้เลย ถ้าเกิดเป็นวิตามิน
444มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเย้
ได้
ใครทันใครทันใครทัน
384ค่ะคูปองจ้ะ
ชงไม่ต้องชง just drink ฉีกไออีไปอีฟกิน
ฉีกแล้วก็ดื่มได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ
384 384แกงาน trademark เพียบ
ลด5
ไม่เหมือน
ว้ายรถแล้วรถอีกใครรอ444เมื่อกี้ให้แล้ว
ขอ1 เดือนขอ1 เดือน2 เดือนเอาไป
อีกด้านนี้
ฮะ
อ้าว
คูปองหมด
สต็อกหมด
ใช่
เพราะว่าเธองานใหม่หรือเปล่า
ตะกร้า limit เหรอ
ไม่ limit ครับ
ไม่ limit
ใช่
กดได้อยู่
ตะกร้าสองตะกร้าสองเร็วๆเร็วยา
ใครทันบ้างใครทันบ้างเมื่อกี้
ใส่กี่อัน
หมดกลางไลฟ์เลยอะ
ว่าใส่กี่บาท
เฮ้ยเธอใส่5 กล่องอีกแล้วว่ะ
เปล่า
เธออย่าเธอ5 กล่องอีกแล้ว
หลายหลายอยู่นะ
รัวมากแป๊บเดียวเอง
แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวโทษค่ะโทษค่ะมือใหม่ค่ะนิดนึง
อะตอนเนี้ย
โทษทีค่ะมือใหม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
หมดสต็อกแป๊บหนึ่ง
คืออยากบอกนะทุกปัญหาผิวนะ
โอเค โอเค
มา
มาแล้วมาจ้ะ
เพราะว่ามา
โอ้
โอ้โหอลังการมากเลย
โอ้โหเคาน์เตอร์นางมาแล้ว เคาน์เตอร์นางมา
ระหว่างนี้โอ้โหตายแล้ว โอ้ยโม่
โอ้ย
ได้ตอนนี้
แม่เด็กๆยังไม่มีอะไรอย่างนี้เลยนะรุ่นแม่ๆเนี่ย
เขาบอกว่าทัน
ไม่ได้ซื้อสักบาท
จริง
384ใช่ไหมเมื่อกี้
เขายังขิงกันไม่หยุดเลยตอนนี้คนที่ได้คือขิงฉ่ำ
เธออย่าขิงกันแล้วราคาเนี้ยเธอจะรู้ว่ามันเตรียมไม่ได้เพราะโมเน่กด
จริง
อันเนี้ยราคาพีเซอร์ไพรส์แล้วเป็นอาหารเสริมที่แบบดูแลตัวเองจากภายในเป็นไฮยารูปแบบกินเป็นเจ้าแรกมาแล้วน้องอีฟกระดิ่งน้อง
เดี๋ยวคูปองหมดจะ444นะ
444 มาแล้วนะคะพี่ๆใครได้ต่ำกว่า 444 ตอนนี้กดได้เลยใครได้ 444 กดด่วนด่วนนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะโปรนี้เป็นโปรที่สุ่มให้นะจ๊ะ
หมดไว้อีกแล้ว
หมดอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว
แรงมาก เอฟเฟกต์สาว
ทุกคนเร็วมาก
แป๊บนึงนะ
แป๊บเดียวพี่เมย์รัวมาก
เอฟเฟกต์แบบผิวสาวเกาหลีนะคะทุกคนใครที่อยากมีผิวฉ่ำผิววาว
สาวเกาหลีเขาไม่แต่งหน้าเยอะเขาแน่น
สาวเกาหลีเขาดูสุขภาพดีแต่เขาไม่ได้แต่งหน้าเยอะอะทุกคนมันก็จะดูแบบเพราะว่าเขาดูแลผิวมาดีนั่นเองนะคะ
หนึ่งกล่องมี10 ซอง
ใช่หนึ่งกล่องมี10 ซอง
มี10 ซองนะคะพี่ๆ
ตอนนี้ก็คือตกซองละ44
ใช่
วันละ44 บาท
ถูกมาก
ถูกกว่าข้าวแกงและถูกกว่าข้าวแกงและ
เขาบอกว่าจะกดเบิ้ล3 กล่องแต่ไม่ทัน
ทุกคน
มาอีก
ทุกคนจะบูสทุกคนจะรู้เรื่องมาแล้วนะกระดิ่งกระดิ่ง
มาแล้วกดเลยค่ะตอนนี้384ตอนนี้กดด่วนๆ444กดด่วนๆ
ราคาโมเน่ให้นะโมเน่จิ้มเองนะนี่ไม่ได้เตรียมนะเตรียมกันไม่ได้นะ
โมเน่จริงๆ
ใช่
โมเน่จริงๆ
ใครได้335กดใครได้384กดใครได้444กดเขากด10 กล่อง
แหวนใส่แหวน
เขากด10 กล่อง
มันถูกจริงๆมันถูก
แต่ว่ารัวมากเลยอ่ะยอด
เท่าไหร่อ่ะ10หรอ
ก็คนนี้บอกว่าจะกด10 กล่องไม่ทัน
โรงงานคือโรงงานและโรงงานแบบโรงงานดังแก
ถูก
ฉันไปออกบูธกี่ฉันไปกี่เจ้าก็เคยเห็นเจ้านะเคยไปคุยด้วยแพง
อันนี้คือเมื่อกี้เพิ่มไป
เพราะว่าเขา